ยัดไป
สุดยอดครับเมนูกับข้าววันนี้ครับ นี่ครับ
นี่สิกินแซ่บเลย
มาอีกแล้ว
การันตีครับความอร่อยไอโจยังไม่จบครับ
สองฟัง
ผู้ใดที่ติดตามช่องโจเซลอยู่ไม่กินต่อครับช่องไอโจเลยครับใจจริงกินแซ่บครับผมนี่ครับเดี๋ยวจะพาเบิ่งเมนูนี้ไก่ย่างห้าดาวของเราครับ ไก่บ้าน
เพื่อนเพิ่นก็เป็นงานเป็นงาน
นี่ไก่บ้านไก่ป่าเดียวกันครับนี่โอ้โหสุดยอดมากมายครับกำลังการงานสั่งเลย
ถ้าไหนมาจังสิล่ะ ได้มา
นี่นี่นี่ครับ
อืม
นี่ก็กินกับน้ำลำไยดอก
ไปกันทำมาหากิน
น้ำลำไยเพิ่นเตรียมมามีแต่ผู้สาวสมหน่อยดอกบ่มีผัวบ่มีหยังเลยเนี่ย
แน่
อืมมีแต่คนงามๆ
ดูดนิ้วเนาะบัดเนี้ย
เป็นอย่างคือ ยังบ่เข้าใจอยู่เป็นคือโสดคักโสดแน่แท้ สอบถามสอบถามเลยครับเจ้าคือโสดคักแท้ครับ
กระสด
จะถามเถอะ
กระมันสด
กับมันโสดเด้อ
ทำไงไม่ได้กินแท้
นี่ครับมาเก็บบรรยากาศบ้านทงน้ำกันครับนี่ มันโดดออกมาหากินจังซี่ครับเพราะว่าจักเดือนแล้ววะ สองสามเดือนแล้วเนาะ
สาม
สามเดือนครับบ่ได้ออกมา
อุ้ยโดนโดนแล้วจนลืมปะ
โดนจนลืมครับนี่
เป็นอย่างที่ว่าได้มาแบบนี้
อืม
เออบ่เคยมากินของแรงเนี่ยออกมากินข้าวปลากันเนี่ยถ้าชอบใจก็เขาสิมาดูๆนะประมาณเดือนละเทื่อ
ดูแล้วบ่เนี่ย
ดูแล้วเดือนละเทื่อนี่ก็สุดยอดแล้วนะหาเงินบ่ทันนะ นี่ครับตอนนี้ก็ ช่าง
อ่ะบัน
โอ้เอาน่องเลยเหรอ
อืม
เอาละเอา
เอาเคยแสดงว่า
โจชาแนล
เนี่ยอะไรไม่ว่านฉันก็ได้เอาไปไหน
นี่ครับโอ้สุกเป็นตาแซ่บดีครับ
เดี๋ยวได้ล่ะ
ได้ปลาได้เหรอ
ไก่ปลาของแท้ครับนี่ครับ
ยิ่งเอาลูกคุบเอา
คุบเอา
คุบคุบเอาคุบเอาผู้ใดจะไปยิงได้บ้าน
อืม
ยิงยิงมาท่านมันดอก
นั้น
มา
ต้องคุบเอา
ไล่คุบเอาล่อมันลงมาจากต้นไอ้กอไผ่
ว่าแมนมันแลนกับอันลูกอยู่
เออ
อ๋อ
มันห้องลูกมันหนามันเลย
ปล่อยมันถือกัน
มันแลนกับลูก
สนุกสนานครับผมไม่มีอย่างดอก
อุ้ย
อุ้ยสุดยอดเลยเนี่ย แบบเลือดติดโค้ง
เอาไปใหม่ก่อนได้ไหม
เลือดติดโค้งหน่อยหนึ่งครับว่าเป็นยังครับนี่ติดโค้งหน่อยเดียวว่าเป็นยังครับนี่ครับสุดยอดครับ
เอ้ย
มันสีตะโค้งละเนื้อสุกอยู่
น่ากลัว
น่ากลัว น่าค้นหา
เฮ้ยเนาะ
เอาอะไรเขาไม่ได้กินได้ละกินมันก็ได้กินเท่เดียวของตัวนั้น พี่ก็สามารถสิแข็งกับสิอ่อนหน่อยของเป็นตัว
แมน
โอ้ยลืมตัวห้าออกสื่ออยู่
ซิมซิมนี่ครับซิมน่องมันครับโอ้โห
โอ้ลืมหมดแล้ว
น่องไก่ น่องไก่ป่า
นานเกิน
จับบิลีน่อง
อย่าว่าเถอะ
เออ
อือหือ
ฉันบ่ทันอะไรไม่ได้กินกันเอา เออ เสียไปยางไหม นิดนึง
นิดนึงเลย
อืมเอาไปหมดเลยได้ไหมเนี่ยตรงนี้ก็ยังไม่สุก จิ้มน้ำจิ้มในไอโจ
สุก
สุกยังไง
เนาะจิ้มจิ้มเหรอเดี๋ยวจิ้มจิ้มมาเบิ้ง
เราใจเย็นๆก็ได้แล้วไม่ต้องรีบ
แมน
แม่นแม่น
ครับผ้าจิ้มจิ้มให้เบิ้งครับ
เราจะรีบไปไหนล่ะ
มันก็เบิ่งลูกพี่นะเฮียแต่ให้แต่
บอกไปข้างไหนซื้อแหม่
ว่าเป็นยัง มันมี น้ำดับกระหายอยู่เอาชุดเจียวเนี่ยครับแม่แม่บัน
น่องเบลเลอร์เลยครับนี่โอ้ยน่องไก่โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสุดแก้วกันกัน
ส่วนอย่างเดียวเลยแจ่วหัวดีดีทั้งนั้น
นะ นี่ครับชนแก้ว
เอาเปล่า
อืม
ต้นน้ำลำไย
ไม่ดอก
จนกำลังแบบใหญ่วะ
อื
เออโอกาสเขาหนุเข้าพรรษา
อืม
เอางดเหล้าเข้าพรรษาเนาะ
แม่นบ่
ตาดำลำไยเอาขึ้นไป
แต่ว่าน้องนี่ขอจัดก่อนเด้อโอ้นี่ส้มตำเขาก็เป็นตาแซ่บครับนี่ครับไปเรื่อยๆครับมื้อนี้หนทางอีกยาวไกล
เอาเลยเอาเลย
กอดบุรีรัมย์พุ่นล่ะคิดว่า
มันสุดไปแล้วมัน
กอดบุรีรัมย์
มันจัดให้ตัวให้เต็มที่เลยวันนี้ วันนี้เห็นยังเลยวันนี้
อือหือ ได้
เด็กเสิร์ฟเสิร์ฟเพื่อนมาได้เรียน
อืม
มุโหลาตำใหม่ขึ้นกันเลย
ทั้งหอมทั้งแซ่บ
ไปจีบแล้วหรอ
อือ
เอาเอาลุงเอา
ห่อน
พ่อแมนมันหลุดลง
อ๋อ
นอนเหรอ ดูฮาเลย
งานไปแล้วคุณแม่งานมันยังนั่งนี่
อืมถูกอีเดียว
น้ำเปล่า อ๋อ นี่ยังดอกกัด
แม่
ยุ่งบ่มัดไม่ไผ่บัวมัดไม่ตาย เสียงหน้านั่นเด็
เอาเอาตะหึงในหน้า
มันคือบ่กัดเด็กหน่อยมันนั่นอยู่
เอาตะหึงในหน้า
หาถึงหน้าอยู่บ้าน
บ่
อืม
เอาตะหึงในหน้า
อืม
มันลงสินะมันบ่สุก
โอ้สุดยอดเลย ไก่ปลาเนื้อหลายๆ ไก่ปลาเนื้อหลายๆดิ
คันมันอยู่ทอดเพิ่มถาดก็สิ บุญ
หิมะตก
เกาหลี
บ้าหิมะถาวร
มาก็มาจากเกาหลีเนี่ย
อ๋อ
หนุ่มเกาหลีหนุ่มเกาหลี ตอนนี้กำลังโหลดตำอยู่ครับเนี่ย โหลดตำไก่
สายย่อสายย่อ
สายย่อ ตึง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 
บอกเลยว่าเปิดเพลงนะคะ ฝนจะตก
แม่นบ่
อืม
เปิดมาตั้งแต่กลางบ้านพุ่นบ่
อ่ามึงเอ้า ฮะ
โอ้ข้อไก่ครับเป็นตาแซ่บอีหลีว่าข้อไก่จะกินข้อไก่
ไก่ไก่พ่อบ่
เป็นหยัง
นั่นแต่บ่พ่อ
หมาบ่ หมาหมาป่าบ่นั่นน่ะ
โอ้ยมาป่า
เห็นนะ
เจอหมาป่าเฮาอยู่ยากแล้วถ้าเจอหมาป่านะ
อุ้ยมาหนังมามา แต่ว่ากินอาหาร
เจอหมาป่าครับมื้อนี้เจอหมาป่าเฮาสิย่างหมาป่ากิน หมาป่าเฮาต้องกินหมาป่ามื้อนี้
มาท้องเฮาก็เข้มแทนก็เสียนะ
เที่ยเด็กหน่อยมากนะโอ้ยหอม
นี่ค่ะ ก็ถ้าใส่อันไหนไว้เป็นยังไงอยู่นี่
หอมพริกไทยวะ
เดี๋ยวเขาแรงจะพยายามกันเท่า
ฮะ
นี่ลมปลากินเขาแรง
บ่
อืม
ปลาใหญ่ ปลาคอใหญ่
ไปเบ็ดได้บ่
ทางหม้อ
ไปมอง
พอดีโจเฉลียวมันดักมองมาอยู่
มอง
อ๋อ นั่นไหนเขาสิยาม
แรงมาแรงคำคำนะ
แมลงคำๆจังหน่อยพุ่นน่ะเนาะ
คำคำไม่น้อยยาม
บ่
ให้ปลามันเข้าเที่ยงก่อนนะเนาะครับเข้าใจบ่ครับว่าปลาเข้าเที่ยง
อืม
ป้าเขาเที่ยง
แล้วเขาถามเนี่ยวัน นมโตนี่มันอยู่หม้องใดแท้นะ
มันอยู่มองพี่
มันคือซ้ำกันหมด
ถามมันก็ถามออกจงกัน โอ้ยลงเฮ็ดมันปวด
แน่
<laughs> คันนมบ่
มันจะขึ้น
<laughs>
มันปวด
อันตรายเลยบ่
มีการทางนี้มีการไล่เสือไปนะ
ลุงยืมเสียเนี่ย เอามาปิดไป
ปิดบ่มิดของตัวนะ
เอาปิดไปนะ
ปิดหยังดูนี่
ปิดนม
โซ่โลด มันใหญ่โซ่ให้เขาเบิ่งโลด
อยากกิน
บ่มันเห็นแต่พุงนะตอนนี้นะ
อันนั่งอยู่เนี่ยเนี่ยผู้
<laughs>
เออเอาผู้บ่าวขารอบ่
เอารอ รอ
ปรุงนำนม
ไอ้ขอสัมภาษณ์นะครับวันนี้ต้องเป็นรู้สึกร้อนไหมครับ
มากมาย
ร้อนมากมายเลยครับแต่งตัวก็ยังสิไปเอยยามม่องนี่
อืม
เมียน
พอดีดังมากมาย
ไหนทางไหน
ต้องทำต้องดังต้องยามอยู่
พูดบ่
อืม
โอ้ในหนองน้ำเหรอ
นั่งก่อนเลยเหรอ
โอ้สุดยอดเลย ก่อนที่ไปยามม่องเนี่ยเขาต้องกินไก่ให้ไหมก่อนนะ
ถูกต้อง
อ๋อ จัดไปครับนี่ครับ
อ้วนอีกแล้วเนาะกู
วันนี้เลยโอ้ยจะไม่เป็นห่วงน้ำหนักแต่เนาะ
เมียน
ภาษาตะวันจริงแหละครับ
มีคนรักสุขภาพด้วยครับผม
รักสุขภาพล้วนๆจานจะอ้วน
ค่ะ
เพราะว่ามันอ้วนไปแล้วหลายแล้วนะ
เป็นหาโลเหรอหกโลเหรอ
รู้สึกว่าเขาห่อนไว้อย่างนี้
นินจาครับนินจาบ้านถาวรครับ นินจามีแต่นินจา สู้ต่อไปทาเคชิ
เปิดเผยตัวตนแท้จริงมาได้
อืม อันนี้เปิดแต่ยังเมื่อคืนป่ะ
<laughs> อันตรายวะ
ไม่อย่าง
เอายังเมื่อคืนบ่ห่อนได้เปิด
มาจอกมึงขึ้นมาเล่นไงวะ
หน้ามันแหลมมากเลย
ไม่ยากป่ะ
จุ๊บ
เนี่ยขึ้นคิวต่อไปแม่นมึงอะนะบัดนี้
นี่เห็นบ่
เมื่อวานบ่มีกินหรอก
มึงมาจอกครับมาจิ้งจอก
ธรรมชาติอีหลี
มาธรรมชาติ
อ่ะมันมีอยู่เด้
แหลมเป็นลิ้นเลย
อืม
ถ้ามันก็ส่งคุณเถอะบุ
แหลมปิดเลย
มันย่านคนเฮาเพราะว่าเฮาหลายกว่ามัน
อืมแถวห้องอะไรก็มันอะไรกัดเราแบบนี้เนาะ
แต่มันมาหลายคือมันกัดเฮา
อ่า
บ่กล้าไปอันเก็บเฮ็ดอันอันอ้างแล้ว อันไปหน่อยจังสิบ่กล้าขึ้นดอก
จัดเลย
เพิ่นฉันไปอ่างปานนี้กับสิเฮาต้องสิตำบักหุ่งกินเนี่ยเนาะ
แม่น
ไก่กับสิบ้านสุก
ไม่อย่างเธอเพราะว่า
มันค่ำไง
มันค่ำแล้วมันไกล
เขาเดินทางกันเถอะ
เนี่ย
ใช่ของเรากว่าจะถึง
เย่เจ้า
มันต้องขัดมันไปบ่ถึงบ่บ่ถึงหม่องบ่
มันถึง
โทรศัพท์กูบ่ลุง
ก็สับเกะ
แต่มัน
โทรศัพท์เก๋อยู่ไสวะ
ใส่เวลาหน่อยไหม
อืม
ต้องไปเก้าโมงเช้า
เห็นนั่งเก๋บ่เอามาให้เก๋นำเนี่ย เอ้าโทรศัพท์เก๋บ่เห็นนะ
แปดโมงเช้าเก้าโมงเช้า
เกะบอกน้ำผัวเกะไว้ใส่
แม่ตรวจ
ก็พี่เจอยู่พี่
หนักมากแบบตัว ฮัลโหล
อะไรเนี่ยพี่เดียวพี่โตเลย
เป็นยัง
นก
ฟังของ
เอ้ยมดดำมาไม่ให้กินนะ
ไอ้ห้ามบ่หมด
ยอดครับฝากไว้ครับคลิปนี้ครับของช่องยายสิน
ฮะ
กินแซบครับ
บ่จมแล้วห้ามีลูกห่วงอย่าง
มา
แต่ถ้าว่าจมน้ำเหรอ
เก็บบรรยากาศบ้านๆครับของไอ้โจเซอร์ครับ
โอ้มันมันลงมันเหรอ
บ่มีห่วงอย่าง
กินตำบักหุ่งถึงไก่ย่าง
อะไรมากมายครับแล้วก็บรรยากาศดีนะครับก็ฝากไว้ครับผู้ใดสนใจ บรรยากาศแบบนี้ก็ฝากติดตามเลยครับโอเคครับผมครับสวัสดีครับ
ไม่ต้องไล่ใส่ให้แล้ว
มากับผู้บ่าว